กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆมาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับ มาดึกหน่อยนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับชุดนี้เป็นพระชุดหล่อโบราณเนื้อโลหะเนื้อทองผสมเก่าๆนะครับเอาองค์ละ 1,000 บาทนะครับ EP นี้ชุดนี้นะครับผมเอาองค์ละ 1,000 บาทนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับหลวงพ่อไปนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับเนื้อทองผสมนะครับเก่าๆพระสภาพสวยนะครับพระสภาพสวยมีหน้ามีตานะครับอันนี้เป็นรูปหล่อรุ่นแรกพิมพ์ใหญ่นะครับรูปหล่อรุ่นแรกพิมพ์ใหญ่นะครับพระเนื้อโลหะกระแสโลหะกระแสทองน้ำทองวิ่งกระจายเลยนะครับ วิ่งกระจายเลยนะครับมีรอยตะไบแต่งเก่าๆนะครับมีรอยตะไบแต่งเก่าๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่สวยงามเลยนะครับอันนี้องค์ที่1ครับหลวงพ่อไปนะครับองค์ที่1ครับเอา 1,000 บาทนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อไปนะครับองค์ที่2รายการที่2ครับเป็นพระสังกัจจายนะครับพระสังกัจจายนะครับน่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะครับเนื้อเก่าๆนะครับเนื้อเก่าๆขึ้นคราบเหงื่อคราบไคลคราบ เขียวๆแบบนี้เลยนะครับบางที เนื้อจะออกสำริดนะครับเนื้อออกสำริดนะครับตะนิมเขียวแบบนี้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นเนื้อพวกทองผสมนะครับเนื้อทองผสมนะครับเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับพระสังฆจายวัดสุทัศน์นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผมองค์ที่2นะครับ 1,000 บาทครับผม 1,000 บาทต่อไปองค์ที่3รายการที่3นะครับองค์ที่3นะครับผมเป็นพระสังฆจายเหมือนกันนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ถือดอกบัวนะครับถือดอกบัวนะครับผมอันนี้องค์ที่3นะครับ ขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผมองค์ที่3นะครับสวยงามครับผมสวยงามครับ 1,000 บาทครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับองค์ที่4ครับองค์ที่4เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับรุ่นแรกเหมือนกันจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้น้ำทองกระจายสวยๆเลยนะครับนี่ฮะน้ำทองกระจายสวยๆแบบนี้เลยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับรถถังฝั่งธนเสื้อเกราะฝั่งธนครับผมนี่ครับอันนี้องค์ที่4นะครับผมองค์ที่4นะครับหล่อโบราณครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่5รายการที่5นะครับองค์ที่5นะครับองค์นี้ก็สวยเลยนะครับเหรียญหล่อโบราณสิงห์บุรีหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนรูปหล่อโบราณรุ่นแรกน้ำทองกระจายครับผมน้ำทองกระจายเนื้อโลหะย่นย่นเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อโลหะย่นย่นเก่าๆสวยงามนะครับสวยงามเลยนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับองค์ที่5ครับผมรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนครับผม 1,000 บาทครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปองค์ที่6ครับ องค์ที่6ครับ อันนี้หล่อเก่าหล่อโบราณนะครับนี่ฮะดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับ องค์นี้เนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับนี่ครับผมสวยนะครับ องค์นี้นะฮะสวยนะครับเอา 1,000 บาทครับน่าจะเป็นเชียงแสนนะครับเชียงแสนนะครับหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นยุทธยานะครับยุทธยานะครับอยู่จากเนื้ออยู่จากโลหะมีความเก่านะครับมีความเก่านะครับนี่ฮะหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณสวยงามเลยนะครับอันนี้องค์ที่7นะครับผมองค์ที่7รายการที่7ครับต่อไปนะครับองค์ที่8ครับองค์ที่8นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปเหมือนกันนะครับพิมพ์เล็กนะครับรุ่นแรกพิมพ์เล็กครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยเนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับอันนี้องค์ที่8นะครับผมองค์ที่8นะครับชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่9ครับพระสังกัจจายหล่อโบราณนะครับพระสังกัจจายหล่อโบราณนะครับองค์นี้สวยคลาสสิกครับองค์นี้สวยคลาสสิกครับผมสวยคลาสสิกนะครับสังกัจจายน่าจะเป็นเชียงแสนนะครับองค์นี้นะฮะน่าจะเป็นเชียงแสนครับผม 1,000 บาทครับผมองค์ที่9นะครับผมต่อไปองค์ที่10ครับองค์ที่10ครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับหล่อโบราณนะครับสวยงามนะครับอุดมสมบูรณ์โชคลาภนะครับพระสังกัจจาย นะครับดูเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับพิมพ์ทรงสวยงามครับผมอันนี้องค์ที่10ครับผมองค์ที่10ครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่11รายการที่11ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับอันนี้เป็นเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมรุ่นแรกครับผมเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับกระแสเนื้อโลหะวิ่งสวยเลยนะครับ2478นะครับ เหรียญกลมหล่อโบราณนะครับอันนี้องค์ที่11นะครับผมองค์ที่11ครับ ต่อไปองค์ที่12ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปมี2องค์นะครับเหรียญกลมมี2องค์นะครับอันนี้องค์ที่12รายการที่12นะครับดูเนื้อนะฮะดูเนื้อนะครับผิวหิ่งๆนะครับภาพ เดิมๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการห้อยเลยนะครับผิวหิ่งๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่12นะครับผมองค์ที่12ครับต่อไปนะครับองค์ที่13นะครับจะเป็นหล่อใหญ่นะครับเหรียญหล่อใหญ่หลวงพ่อไปครับผมเหรียญหล่อใหญ่นะครับอันนี้องค์ที่13นะครับสวยงามนะฮะพระกระแสทองน้ำทองกระจายเลยนะครับส่องดูเนื้อโลหะผิวมันๆแบบนี้ฮะ มาพระเนื้อโลหะผิวย่นๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับผมอันนี้องค์ที่13นะครับผม 1,000 บาทนะครับ EP นี้ชุดนี้นะครับต่อไปองค์ที่14ครับองค์ที่14ครับยังเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับอันนี้มี2เหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อไปรุ่นนี้มี2เหรียญนะครับนี่ฮะหล่อเก่านะครับมีหูมีห่วงในตัวนะครับองค์ที่14นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่15ครับองค์ที่15นะครับอันนี้เป็น ไม่แน่ใจนะผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้เจ้าของเดิมเขาบอกมาอยู่นะครับดูเนื้อโลหะนะครับเนื้อโลหะกระแสโลหะเก่าย่นแบบนี้เลยนะครับกระแสโลหะเก่าย่นสวยงามนะครับเป็นพระลีลาเหรียญหล่อโบราณนะครับสวยงามคลาสสิกหลังยันแบบนี้ฮะ หลังยันแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่15ครับผม 1,000 บาทครับต่อไปนะครับองค์ที่16รายการที่16ครับองค์ที่16รายการที่16ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณสวยๆเหมือนกันนะครับเหรียญหล่อโบราณสวยๆเหมือนกันนะครับนี่ฮะสวยงามจัดจ้านครับผมอันนี้องค์ที่16นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่16นะครับผม ไปไวหน่อยนะครับไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มานะครับต่อไปองค์ที่17ครับได้มาใหม่นะครับองค์ที่17นะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับสภาพสวยเดิมนะครับนี่ฮะ ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนะครับผมสวยครับ <coughs> องค์ที่เท่าไหร่แล้ว ต่อไปองค์ที่17นะครับเมื่อกี้องค์ที่16นะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวจะมี3เหรียญนะครับนี่ครับผม อันนี้องค์ที่17นะครับผมองค์ที่17ครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับสวยงามครับหล่อหนาๆแบบนี้เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ EP นี้ชุดนี้นะครับต่อไปองค์ที่18ครับนะสวยมีหน้ามีตานะครับนี่ฮะสวยมีหน้ามีตานะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับวันนี้เหรียญที่3นะครับองค์ที่3ครับเหรียญที่3องค์ที่3ครับผม1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับต่อไปมาดูเป็นหล่อโบราณชุดหลวงพ่อเงินบ้างครับหลวงพ่อเงินชุดนี้สวยนะครับหลวงพ่อเงินชุดนี้สวยนะครับดูจากจอบเล็กก่อนนะครับจอบเล็กองค์ที่1ครับจอบเล็กองค์ที่1ครับนี่ฮะ จอบเล็กองค์ที่1ครับหน้าตาอย่ายิ้มสวยๆนะครับผิวมันๆแบบนี้เส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับผิวมันๆเส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับนะหูปิงแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่1ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับชุดนี้เอา 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ 1,000 บาทครับผมต่อไปองค์ที่2ครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2ก็สวยนะครับเนี่ยฮะยิ้มเลยนะครับพิมพ์แข้งตรงนะครับพิมพ์แข้งตรงนะครับนี่ครับสวยงามนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ 1,000 บาทครับผมเนื้อโลหะเก่าๆย่นๆเลยนะครับนี่องค์ที่2นะครับผม ต่อไปองค์ที่3นะครับต่อไปองค์ที่3ครับนี่ฮะ องค์ที่3นะครับนี่ ดูเนื้อนะครับตุ้มแขนลึกๆผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ซุ้มแขนลึกๆผิวเดิมๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูเป็นพิมพ์นิยมครับอันนี้องค์ที่4ครับพิมพ์นิยมหล่อโบราณนะครับคาบเบ้าดินไทยเดิมๆนะครับองค์ชุดนี้เนื้อเก่ามากเลยนะครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะคาบเบ้าดินไทยเดิมๆนะครับเนื้อขึ้นสนิม สนิมผิวสนิมแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมครับอันนี้องค์ที่4ครับผมอันนี้องค์ที่4ครับผมหล่อเก่าหล่อโบราณสวยงามนะครับจะมีพวกเนื้อเกินมีอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้องค์ที่4นะครับต่อไปองค์ที่5ครับองค์ที่5ครับนี่ฮะคาบเบ้าเดิมๆนะครับหน้าตาหลวงพ่อยิ้มสวยนะครับหน้าตาหลวงพ่อยิ้มสวยเลยนะครับนี่ฮะสนิมคุ้มนะครับขึ้นตามซอกตามผิวนะครับใต้ฐานแต่งสบายนะครับหล่อช่อหล่อโบราณแบบนี้เลยนะครับง่ายต่อการพิจารณานะครับผมด้านหลังนะครับเส้นเลี้ยวจีวรสวยคมนะครับขึ้นสนิมคุ้มสนิมเขียวแบบนี้ฮะเนื้อโลหะเนื้อทองผสมน้ำทองกระจายเลยนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับผมหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับต่อไปนะครับองค์ที่6ครับองค์ที่6นะครับสวยทุกองค์เลยนะครับหลวงพ่อเงินชุดนี้นะครับนี่องค์ที่6ครับดูเนื้อนะฮะเส้นริ้วจีวรสวยๆคมๆครับผมอันนี้องค์ที่6ครับผม หล่อช่อหล่อโบราณแบบนี้เลยนะครับนี่องค์ที่6ครับต่อไปองค์ที่7ครับองค์ที่7นะครับองค์ที่7นี่เนี่ยสวยเลยนะครับนี่ฮะเนื้อออกทองเหลืองนะครับ เส้นริ้วจีวรคมๆแบบนี้ฮะเส้นริ้วจีวรคมๆผิวตึงๆนะผิวขรุขระแบบนี้หล่อช่อแทงรอยตะไบหล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้สวยจัดจ้านนะครับผม ต่อไปนะครับองค์เมื่อกี้องค์ที่7นะครับต่อไปองค์ที่8นะครับ บอกเลยหลวงพ่อเงินชุดนี้สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์หน้ายิ้มๆเลยนะครับหน้ายิ้มๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่8นะครับอันนี้องค์ที่8ครับภาพเป้าเดิมๆนะครับองค์ที่8นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่9ครับผมองค์ที่9ครับ องค์ที่9นะครับดูเนื้อนะครับปึ๊กเลยนะครับหน้าตายิ้มๆแบบนี้ฮะองค์ที่9นะครับเส้นริ้วจีวรสวยๆครับนะผิวขรุขระผิวมะระนะครับผิวขรุขระผิวมะระนะครับส่องดูน้ำทองกระจายเลยนะครับส่องดูน้ำทองกระจายแทงรอยตะไบเก่าๆแบบนี้ฮะใต้ฐานนะครับผม นี่ครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับชุดนี้นะครับผม 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับอันนี้องค์ <coughs> 9นะครับองค์ที่9ต่อไปองค์ที่10ครับองค์ที่10ครับ องค์นี้ก็เนื้อสวยครับเนื้อหาจัดจ้านครับนี่ฮะ ดูมีเสน่ห์นะครับดูมีเสน่ห์นะครับภาพผิวภาพเบ้าเดิมๆแบบนี้นะฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินชุดนี้นะฮะ เนื้อเก่าปึ๊กนะครับเนื้อเก่าปึ๊กนะครับนี่ครับองค์ที่10ครับผมองค์ที่10นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่11ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์ที่11เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้พิมพ์ขี้ตาก็สวยนะครับเนื้อโลหะเขาเก่าย่นแห้งดีนะครับเนื้อโลหะเขาเก่าย่นแห้งดีนะฮะส่องดูจะเห็นน้ำทองกระจายเลยนะครับส่องดูเห็นน้ำทองกระจายนี่ฮะสวยงามนะครับนี่ครับองค์ที่11นะครับผม11ครับ น่าจะใช่นะครับผม องค์ที่11นะครับต่อไปองค์ที่12ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันนะครับอันนี้องค์ที่12นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาจะมี3องค์นะครับอันนี้องค์ที่13ครับพิมพ์ขี้ตาสวยนะครับพิมพ์ขี้ตาสวยมากเลยนะครับอันนี้องค์ที่13นะครับผมองค์ที่13ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่14ครับองค์ที่14เป็นพิมพ์นิยมครับผมองค์ที่14ครับพิมพ์นิยมคาบเบ้าเดิมๆนะฮะ นี่ครับผมแทงรอยตะไบเก่าๆนะครับอันนี้องค์ที่14นะครับผมองค์ที่14ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่15ครับองค์ที่15นี่ฮะองค์ที่15องค์นี้ก็สวยจัดจ้านเลยนะครับองค์ที่15นะฮะดูเนื้อนะครับปึ๊กหน้าตาหลวงพ่อยิ้มสวยๆคาบเบ้าเดิมๆครับคาบเบ้าเดิมๆเลยนะครับนี่องค์ที่15นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่16ครับองค์ที่16นะครับองค์ที่16นะฮะองค์นี้เหมือนผิวจะโดนล้างมาหน่อยนึงนะครับ อันนี้องค์ที่16นะครับแต่สวยคลาสสิกนะครับมันล้างดูข้างในยังติดพวกสนิมนะฮะเห็นไหม นะครับส่องดูจะเห็นพวกสนิมขุมเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เห็นเนื้อพระข้างในน้ำทองกระจายเลยนะครับนี่ครับ องค์นี้นะครับสวยงามเลยนะครับผมนี่ฮะ องค์ที่15นะครับผมต่อไปองค์ที่16ครับ ไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับอันนี้องค์ที่16ครับ ชุดนี้สวยนะครับเก็บได้เลยนะครับหลวงพ่อเงินนะครับสวยมากนะครับ องค์ที่16ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่17นะครับองค์ที่17นะฮะ ดูครับองค์ที่17นี่สวยจัดจ้านเลยครับองค์นี้นะฮะ องค์ที่17องค์นี้สวยจัดจ้านเลยครับ อันนี้องค์ที่17นะครับเนื้อมันๆนะฮะเนื้อมันๆผิวมันๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่17นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่18ครับ องค์ที่18นะครับหน้าตาหลวงพ่อยิ้มๆนะฮะเส้นริ้วจีวรคมๆครับ หน้าตาหลวงพ่อยิ้มๆเส้นริ้วจีวรคมๆนะครับนี่ครับผม นี่ครับผมใต้ฐานรอช่อหล่อโบราณแบบนี้นะฮะ สวยงามนะครับสวยงามนะครับต่อไปนะครับองค์สุดท้ายครับผมองค์สุดท้ายครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยเลยนะครับหลวงพ่อเงินชุดนี้สวยนะครับสวยมากเลยนะครับพี่ๆนะครับ นี่ฮะอันนี้องค์สุดท้ายนะครับดูเนื้อนะฮะ ปึ๊กเลยนะครับปึ๊กเลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมขอบคุณครับ